ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันใน Diet Vlog week ที่ 30 แล้วนะคะ ก็อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เป็นอาทิตย์ที่อันอะแบบว่าทำอาหารที่ค่อนข้างจะ advance ขึ้นมากว่าปกติของอันนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเมนูพิเศษเนาะก็อาทิตย์นี้อันไม่ได้ไปจ่ายตลาดนะคะ เพราะว่าของเหลืออยู่ในตู้เย็นจากอาทิตย์ที่แล้วอะแบบเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในอาทิตย์นี้อันจะรังสรรค์เมนูอะไรให้ทุกคนได้ดูได้กินไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำอาหารสำหรับ Diet Vlog วันแรกของอาทิตย์นี้กันดีกว่านะคะ ออกมาจะเป็นเมนูอะไร ไปดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ สับอันนี้คืออันใช้เครื่องปั่นจิ๋วเนี่ยแบบใช้ดีมากทุกคน หลังจากนั้นก็ผัดผัดผัดนะคะ ให้เขาแบบว่าเหลืองทองอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์เป็นอันนี้เป็นอกไก่นะคะ อันหั่นเป็นชิ้นๆ เอาไปผัดกับพริกกระเทียมนะคะ ก็ผัดให้เขาแบบสุกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่เป็นหน่อไม้สีเหลืองมันเป็นเส้นๆอย่างนี้คืออันจำได้ว่าอันซื้อมาอันก็ทำเมนูนี้แหละนะคะ แล้วมันเหลือแบบครึ่งนึงอ่ะเยอะมากเลย อันก็เลยเอามาทำเป็นเมนูอีกนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสแม็กกี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ จะได้แบบกลมกล่อม เพิ่มสีเข้มนะคะ ใช้ซีอิ๊วหวานนะคะ อันนี้อันน่าจะใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะ มันเลยดูแบบแฉะๆ อันก็จะผัดให้มันมีความแห้งนิดนึงนะคะ เมนูที่2นะคะ ก็จะใส่ไข่เข้าไป3ฟองนะคะ อันนี้อันจะทำเป็นไข่ตุ๋นเนาะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็บีบน้ำปลาเข้าไปเพิ่มนิดนึงนะคะ จะได้แบบนัวๆก็เจียวๆนะคะ ให้เขาแบบว่าเนื้อเนียนเลย หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ตอนที่เติมน้ำเปล่าไปด้วยอันก็จะแบบเจียวๆอย่างเงี้ย มันจะได้แบบว่าเข้ากันนะคะ กลมกลืนกัน คือถ้าเกิดว่าใครชอบนุ่มมากก็อาจจะใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าอันชอบแบบกลางๆอะไรอย่างนี้ ก็ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นเขานะคะ ก็จะได้เป็นไข่ตุ๋นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดหน่อไม้ไก่แล้วก็ไข่ตุ๋นนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองกว่าเกือบบ่ายสามแล้วนะคะ หน่อไม้อันนี้เหลืออยู่ในตู้นะคะ ก็เลยแบบเอามาทำกินนะ ทำได้เยอะเลยนะทุกคน อร่อย อันชอบกินหน่อไม้มาก ตอนเด็กๆอ่ะไม่ชอบเลย รู้สึกว่าหน้าตาหน่อไม้มันไม่น่ากินเท่าไหร่ แล้วก็บางอันก็มีรสเปรี้ยวใช่ปะ แต่พอลองกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆก็กลายเป็นคนชอบกินหน่อไม้ไปเลย ซุปหน่อไม้อะไรเงี้ยชอบมาก ไข่ตุ๋นมั่ง ไม่เค็มมาก ทุกคนดูใต้ตาดิมันอิ่มฟูมากเลยอ่ะอันรู้สึกว่าอันแบบหน้าเด็กไปอีกอ่ะฉีดใต้ตาแล้วมันแบบดีมากเลยอ่ะหย่อนให้ทุกคนอยากแต่มันดีมากจริงนะ ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะหลังอาหารค่ะพาวโคสูตร3นะคะคือแบรนด์พาวโคเขาก็สนับสนุนอันมาในช่วงหนึ่งนะคะแล้วส่วนตัวอันก็แบบชอบกินมากอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะจ๊ะอยากจะลองก็ลองดูได้นะคะพาวโคเป็นน้ำมะพร้าวที่ผสมบุก กลูโคเมแนน กินอิ่มมากที่ทุกคนเห็นนะอันกินหมดเลยนะอันคิดว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่อันจะอยู่ได้โดยการทานแค่มื้อเดียวนะคะเพราะว่าอาหารอะเยอะมากทุกคนอันกินไปแล้วแบบโอ้จุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้อันต้องรีบทำงานแล้วเพราะว่าอันต้องลงคลิปพรุ่งนี้อันยังไม่ได้ตัดคลิปเลยยังไม่ได้เริ่มเลยเดี๋ยวอันจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อของพาวโคไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำ IF แล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องมากขึ้นนะคะเพราะว่าเขามีบุกปริมาณ 1,000 มิลลิกรัมนะคะก็จะช่วยทำให้เราอิ่ม เมนูวันที่2นะคะอย่างแรกเลยก็จะเอาอกไก่นะคะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปใส่ในอันนี้มันเป็นโหลปั่นนะคะปรุงรสด้วยรสดีนะคะนะแต่ว่ามันแบบอยู่จนละลายไปแล้วแล้วก็บิดพริกไทยลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะหลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะแล้วก็เตรียมเครื่องปั่นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นไก่ปั่นแบบนี้อกไก่ปั่นเนาะปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไก่ปั่นที่เราปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเอามายัดใส่ในมะระนะคะอันก็เอามะระไปแบบเอาไส้ออกแล้วหั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยัดลงไปจริงๆเมนูเนี้ยปกติอันจะใส่วุ้นเส้นด้วยนะแต่ว่าหมดก็เลยได้มาเป็นอกไก่ล้วนๆแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ได้โปรตีนแบบเน้นๆดีนะคะเสร็จแล้วตั้งน้ำร้อนเลยค่ะทุกคนก็ต้มน้ำจนแบบเริ่มมีความเดือดนิดนึงก็จะใส่ซุปก้อนนะคะซุปไก่แล้วก็เอามะระยัดไส้ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนคืออันชอบกินมะระที่มันแบบตุ๋นจนนุ่มอ่ะนุ่มแบบเกือบมากอ่ะ <laughs> ชอบกินนุ่มๆอ่ะมันกินง่ายดีนะคะก็ปรุงรสด้วยเกลือชมพูนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าอันชอบปรุงซุปเนี่ยชอบใช้เกลือชมพูมันละมุนลิ้นมากกว่าแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บหมดแล้วทุกคน ยังไม่ได้ออกไปซื้อเลยต้มจนสุกเลยนะคะหลังจากนั้นก็โรยต้นหอมผักชีนะคะแค่นี้เมนูนี้ง่ายมากไม่ต้องคิดอะไรเลยทุกคนมะระยัดไส้ใส่วุ้นเส้นนิดนึงนะคะแล้วก็กินกับข้าวกล้องนะคะมาแล้วค่ะทุกคนขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3ซึ่งเมื่อเช้าอันน่ะตื่นมาตอนแบบ6 โมงอะไรอย่างเงี้ยคือตื่นมาแต่งหน้าให้หลานนะคะหลานแบบว่าไปเป็นชีลีดเดอร์ทุกคนแล้วแบบตื่นเช้าว่าหิวมากหิวแบบแทบจะทนไม่ไหวเลยแต่ก็ง่วงด้วยก็เลยแบบหลับไปเลย ขม อร่อย ฮะ แล้วเมื่อเช้าตื่น6 โมงไม่เท่าไหร่ นอนไปตอนตี 4กระพริบตาไป2 ชั่วโมงก็ตื่นแล้ว ในช่วงเวลาที่ต้องตื่นอ่ะ ก็คือช่วงเวลาที่แบบหลับสนิทหลับลึกมากที่สุดเลย ในตู้เย็นเหลือวุ้นเส้นที่แบบแช่น้ำไว้แล้วก็อกไก่ฉีกนิดนึงนะคะ ก็เลยโยนใส่ลงหม้อไปเลย อร่อยมากอ่ะหรือหิววะ ก็วันนี้ไม่แน่ตอนเย็นอาจจะไปนั่งกินเบียร์กับเพื่อนนะคะ แต่ว่าอันไม่ได้กินนะ อันเพิ่งไปฉีดหน้ามา อันก็อาจจะแบบไปนั่งกินน้ำเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่านัดเจอกับเพื่อนเมาท์มอยอะไรอย่างงี้กรุบกรุบ
วันที่ 3 แล้วค่ะกับเมนูที่ 3 นะคะ อย่างแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันมะพร้าวค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ก็ผัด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 ให้เขาแบบว่าเหลืองทอง เช่นเคยค่ะ หลังจากนั้นก็จะตอกไข่นะคะ อันนี้อันใช้ไข่อยู่ที่ประมาณ2 ฟองเนาะก็ตอกใส่ลงไปแล้วก็ยียียีนะคะ ให้เขาแบบว่ามีความแบบเหลวแหลก <laughs> เฮ้ยใช้คำแรงจัง ก็คือผัดให้เขาแบบสุกนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ข้าวกล้องที่แบบแช่เย็นนะคะ ก็คือดูอย่างนี้รู้เลยว่าจะทำอะไร ก็คือจะทำข้าวผัดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดผัดผัดให้ข้าวกับตัวไข่แบบเข้ากันดีนะคะ ก็ใส่แหนม อันนี้แหนมเป็นแบบขยำมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าพอเอาไปขยำแล้วก็มาผัดอย่างเงี้ย มันกินอร่อยดี มันแบบเข้าไปกับเนื้อข้าวได้ง่ายดีนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ง่ายๆเลยใส่รสดีผงนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย คืออันนี้อันใช้เพื่อนไปซื้อน้ำตาลให้มันก็ซื้อน้ำตาลทรายมา ก็เลยช่วงนี้อาจจะต้องใช้น้ำตาลทรายไปก่อนนะคะ ตามด้วยผักต่างๆที่มีในตู้เย็นเลยค่ะ แครอทหอมใหญ่ ผักคะน้านะคะ ผัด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 ให้เขาเข้ากัน คือแบบว่าสีน่ากินมากนะทุกคน แล้วแบบอร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดแหนมนะคะ ใส่ผักแบบว่าจุกๆนะคะ ไปกินกัน
อาหาร <coughs> โอ้ยเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย ทำไมยังไม่หายแบบสนิทสักที ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดแหนม คือแบบอยากกินมาก แบบว่าเห็นแหนมแล้วแบบวันนี้ต้องทำข้าวผัดแหนมให้ได้ ยังไงก็ต้องกินข้าวผัดแหนม แต่แบบว่าข้าวผัดแหนมมันก็คือผักจะแบบเยอะนิดนึงเนาะ บีบมะนาวใส่ลงไป เติมพริกสดเข้าไปนะ perfect อาหารที่อันทำนะคะ อันจะแบ่งทานเป็น2มื้อเนาะ กินแบบวันละเมนูเลยนะ มันก็แบบง่ายมากเลยทุกคน แต่ว่ามื้อที่2อาจจะไม่ได้มานั่งถ่ายให้ทุกคนดู เพราะว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ <laughs> พูดคุยกันแบบวันละครั้งก็น่าจะโอเคแล้วนะทุกคน ทุกคนอันนี้อันไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามาทุกคนคิดว่าหน้าตาดูเป็นยังไงบ้าง ใต้ตาดีมากอะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตาม TikTok หรือว่า IG อันอะอันก็จะมีการโพสต์เรื่องการแบบว่าไปฉีดฟิลเลอร์มาใช่ปะแล้วอันก็หวีดมากว่าแบบอันชอบมากอันชอบการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามากเพราะว่ามันทำให้หน้าดูแบบดูเหมือนนอนพักผ่อนวันละ10 ชั่วโมงเฮ้ยแต่ว่าในชีวิตจริงอันนอนวันละ10 ชั่วโมงนะแต่หมายถึงว่าใต้ตาอันน่ะมันดูเหมือนคนไม่ได้นอนเว้ยแล้วพออันไปฉีดมาแล้วมันก็ดูแบบ อันจะทำคลิปรีวิวฉีดฟิลเลอร์ให้ทุกคนดูด้วยนะคะทุกคนคือมันเป็นหัตถการที่รู้สึกว่าถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใต้ตาหรือแบบมีร่องแก้มอะไรเงี้ยแล้วอยากจะทำให้หน้าดูสดใสขึ้นอะฟิลเลอร์ใต้ตาคือแบบตอบโจทย์มากๆถ้าเกิดว่าช่วงวัยสัก25ขึ้นไปแล้วอย่างอันอย่างเงี้ย27 28แล้วใช่ป่ะมันก็แบบเริ่มมีปัญหาผิวอะไรเงี้ยเฮ้ยทุกคนตอนเด็กๆอะอันไม่เคยคิดเลยนะแบบไม่เชื่อคำพูดของคนที่เขาแบบว่ามีอายุว่าแบบว่า
เนี่ยเดี๋ยวแก่มาหน้ามันก็จะเหี่ยวหลายๆอย่างในร่างกายมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะแบบ
แก่อะไรเงี้ยอันน่ะไม่ค่อย get เพราะว่าตอนนั้นเราก็เด็กไงเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันสำคัญหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาในยุคเนี้ยที่ว่ามีคลินิกทำหน้าแบบผุดขึ้นมาแบบเยอะมากๆแล้วทุกๆคนเริ่มใส่ใจตัวเองมากขึ้นซึ่งพอทำแล้วมันก็เสริมสร้างความมั่นใจได้จริงๆเว้ยทุกคนคืออันไม่รู้ว่าถ้าอันเล่าไปมันจะดูเหมือนอันอวยตัวเองไหมแต่ว่าช่วงปีหลังๆมานี้ที่อันเริ่มแบบฉีดหน้ามากขึ้นเริ่มดูแลเกี่ยวกับการทำหัตถการอะไรอย่างเงี้ยทุกๆคนที่อันไปเจออะค่ะเขาก็จะแบบทักอันตลอดเลยว่าแบบ
อันสวยขึ้นอ่ะอันแบบไปทำอะไรมาทำไมดูสวยขึ้นดูสวยขึ้นเยอะมาก
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยเห็นอันในเวอร์ชั่นที่อันแบบตัวบวมตัวอ้วนเนาะตอนที่อันแบบว่ายังน้ำหนักแบบว่า86อะไรอย่างนี้แล้วพอมาเจออันในตอนนี้ก็คือบวกกับลดน้ำหนักบวกกับการฉีดหน้า ต่างๆด้วยมันก็เลยทำให้อันเหมือนแบบดูดีขึ้นแล้วเขาก็ทักอันแบบว่าจริงๆก็ทักทุกคนนะอันแบบว่า 100% ที่เจออันแล้วก็จะทักอันว่าแบบอันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันทำที่ลีนาคลินิกเป็นประจำเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ก็ได้ปุ้ง อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่ว่าเป็นคลินิกเดียวที่อันทำจริงๆแล้วรู้สึกว่าสบายใจที่ทำกับที่นี่นะสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามอันแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้านี้ก็ยังไม่ได้ค่อยสวยขนาดนั้นนะให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆทุกคนแล้วจะรู้เลยว่าอันเนี้ย <laughs> คือสวยขึ้นแล้วไปดูได้ กินหมดแล้วอิ่มมากเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะทำเมนูอะไรกินเดี๋ยวขอล้างตู้เย็นอุ๊ย คำนี้ ดูแบบ เดี๋ยวขอเคลียร์ตู้เย็นก่อนละกันสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วแบบแจกตลาดมาแล้วของค่อนข้างเยอะนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอันจะรังสรรค์เป็นเมนูอะไรได้บ้างนะคะกลับมาเจอกันค่ะ
วันที่ 4 กินเมนูอะไรดี อย่างแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันมะพร้าวเหมือนเดิม เฮ้ยอาทิตย์นี้กินแต่เมนูผัดเหรอวะ ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็เจียวเจียวเจียวให้เหลืองทองเช่นเคย แล้วก็อันนี้เป็นสะโพกไก่นะคะ อันเอาไปสับมา ก็ใช้ประมาณ 100 กรัมนะ ถ้าอันจำไม่ผิดนะ ก็ผัดให้ไก่แบบสุกเลยนะคะ เฮ้ยดูเหมือนหมูสับมากเลยเนาะ ดูอย่างเงี้ย ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ อันนี้ใช้กี่ฟองเนี่ย 6 ฟองนะคะ ก็ผัดผัดให้ไข่เขามีความแบบกึ่งสุก แต่ว่าก็สุกไม่มากแบบเละๆอย่างนี้นิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นอันก็จะใส่บวบลงไปเลยค่ะ ใช้อยู่ที่ประมาณ 2 บวบนะคะ ผัดให้เขาแบบเข้ากันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นอันก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็หมดพอดีก็ใส่เป็นซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว เฮ้ย ใช้ซอสเยอะมาก แล้วก็ปรุงต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จะได้แบบว่าไม่เค็มจนเกินไปเนาะ ก็ผัดให้เขาเข้ากันเลยค่ะทุกคน อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้อาจจะต้องปรุงอาหารด้วยน้ำตาลทรายไปก่อนนะคะ เพราะว่าซื้อมาแล้วอ่ะก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ ผัดบวบไข่ไก่สับกินกับข้าวกล้องนะคะ
ฮัลโหลกลับมาแล้วนะคะทุกคนวันนี้มาพร้อมกับเมนูที่แบบ clean clean แบบลดน้ำหนักถูกใจสาย healthy แน่นอน นั่นก็คือบวบผัดไข่ใส่ไก่สับนิดหน่อยนะคะ ก็พอดีว่าไปเคลียร์ตู้เย็นมานะคะ แล้วก็ไปเจอเข้ากับบวบ2อันเลยทุกคนก็เลยต้องรังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาแบบว่าเหมือนเป็นไฟบังคับ แต่ว่าเป็นเมนูที่ดีมากๆพูดเสมอ แล้วก็เป็นเมนูที่ฉันชอบกินอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยบวบผัดไข่ อร่อยมาก อันบอกทุกคนไปยังนะว่าอันจะเพิ่มคอนเทนต์มาเป็นอาทิตย์ละ2คลิป หลายๆคนก็บอกอันว่าแบบอยากจะให้ลงคลิปบ่อยกว่านี้อะไรเงี้ย ซึ่งอันก็เห็นด้วย ทีเนี้ยอันก็เลยลองวางแผนกับตัวเองใหม่นะคะ อันก็อยากจะแบบว่าเพิ่มในเรื่องของการแบบเป็นแนว beauty แต่งหน้าเครื่องสำอางอะไรเงี้ย รีวิวต่างๆ เข้ามาเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ คืออันจะลงคลิปต่อจากนี้นะ ตั้งใจไว้ว่าจะลงคลิปวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ2วัน อันคิดว่าช่วง2วันเนี้ยน่าจะเป็นช่วงที่แบบหลายๆคนอยู่บ้านแล้วก็แบบว่าพร้อมที่จะดูคลิปที่อันทำลงไปอะไรแบบนี้พูดแล้วมันดูเหมือนเป็นความผิดไงไม่รู้ เดี๋ยวอันต้องไปวางแผนใหม่นะว่าอันจะลงคอนเทนต์ไหนประจำวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าทุกวันนี้ที่อันลงคลิปกินเนี่ย Diet Vlog เนี่ยมันจะประจำวันพฤหัส แต่อันอยากจะย้ายคลิปกินอะไปอยู่ในช่วงของวันจันทร์ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการรีวิวสิ่งของสไตล์ beauty การแต่งหน้าอะไรเงี้ยมาวันพฤหัสแทนเนาะ วันศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะแบบอยากแต่งหน้าไปเที่ยวต่างๆ หรือว่าอยากจะดูแบบของสวยงามอะไรอย่างเงี้ยในช่วงวันหยุดจะได้ไปซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าอยากจะเพิ่ม beauty เป็นวันพฤหัสแทนนะคะ วันนี้ก็เม้าท์มอยกันกรุบกริบนะทุกคน พรุ่งนี้วันที่5แล้ว วันสุดท้ายของคลิปนี้ อยากกินเมนูอะไรแซ่บๆอ่ะ ในตู้เย็นจะมีอะไรให้ทำกินไหมวะ
วันที่ 5 ค่ะ วันสุดท้ายของวีคนี้นะคะ ก็เริ่มจากการปรุงก่อนนะคะ ใช้น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะคะ อันนี้จะทำเมนูอะไรอะลืมอะ <laughs> โอ้ยใช้เยอะจังล่ะ เอา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันงาค่ะ ขาดไม่ได้ อันนี้รู้แล้ว คือจะทำไก่ย่างค่ะ เอายังไม่หมด ใส่รสดีไปด้วยนะคะทุกคนหลังจากนั้นก็เอาอกไก่ เอ้ยไม่ใช่อกไก่ อันนี้มันเป็นสะโพกไก่นะคะ ใช้ประมาณแบบชิ้นครึ่งนะคะ ก็คลุกคลุกคลุกให้แบบว่าน้ำซอสอะเข้าเนื้อไก่แบบดีเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นอันก็เอาไปทิ้งไว้ประมาณแบบ2ชั่วโมงได้เลยนะคะ หลังจากพักไว้แล้ว2ชั่วโมงก็เอามาใส่ในตู้อบลมร้อน เอ้ยหม้ออบลมร้อน ทุกคนอันสรวนอะใส่หม้ออบลมร้อนไปเลยนะคะ แบบง่ายๆว่องไวนะคะ อาจจะใช้ไฟประมาณแบบ180นะคะ ใช้เวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะ ออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนก็พลิกๆไปด้วยนะ คอยมาเช็คด้วยว่ามันแบบไหม้หรือเปล่า กล้องมัว อันนี้จะปรุงรสน้ำยำนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำตาล โห น่ากลัวว่ะ ใช้น้ำตาลเยอะนะเนี่ย แล้วก็ใช้มะนาวนะคะ แบบปรุงรสตามชอบเลยทุกคน เปรี้ยวเค็มหวาน ใครชอบรสอะไรก็คือปรุงไปชิมไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนๆๆให้น้ำเข้ากันนะคะ ก็ใส่พริกค่ะ ใช้เป็นพริกซอยนะ แล้วก็ไก่ย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะ ง่ายๆดี ชับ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  อันลืมอ่ะ ตอนแรกอันคิดว่าจะแบบซื้อเห็ดขาวๆอ่ะ แบบใน KFC อ่ะ อยากกินแบบนั้นนะ ข้าวยำไก่แซ่บ ข้าวยำไก่ซีดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลืมซื้อก็เลยประมาณนี้ละกันนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ก็จะใส่ผักนะคะ ก็ใส่ผักยำที่บ้านเหลือ 2 อันก็คือหอมแดงกับตั้งโอนะคะ ก็เลยแบบใส่แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เพราะปกติก็ไม่ได้กินขนาดนั้นหรอก เมนูข้าวยำไก่ย่างนะคะ น่ารับทานอยู่นะ
วันนี้โผล่มาซะแบบดึกดื่นเลยนะทุกคนประมาณ2ทุ่มแล้วนะคะ พอดีว่าอาน่ะเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพอันเข้ากรุงเทพอีกแล้ว ช่วงนี้คือเข้ากรุงเทพแบบถี่มากเลยอะหิวมากทุกคน ก่อนหน้านี้กินชาไปแล้วก็กินน้ำเปล่าไปแบบแอบหิว หิวมาก หิวมากๆ แต่ว่าเมื่อวานอันกิน2มื้ออันก็เลยแบบอยู่ได้นะคะ มายำไก่ย่าง อร่อย รสชาติดีมาก
ทุกคนคือวันนี้อันเหนื่อยมาก อันกลับมาจากกรุงเทพใช่ไหม อันก็ทำกับข้าว แล้วอันอ่ะสั่งของมา มันเป็นลิปสติกที่อันจะทำรีวิวให้ดูด้วยนะคะ แล้วเห่อะมาก อยากเล่นอยากถ่ายก็เลยแบบนั่งถ่ายคลิปเล่นจะเอาไปทำแบบคลิปสั้นด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็รอดูเป็นลิปกลอสตัวดังใน TikTok เอ้ยพูดแค่นี้ก็น่าจะเดาออกหรือปะ ทุกคนนั้นแบบว่าสั่งของแต่วัน เสาร์ได้รับวันพุธ ใช้เวลาส่งแอบนานอยู่ แต่ว่าพอได้ของมาแล้ว ก็ดีนะ หนังไก่ย่างอ่ะ อร่อย ชอบกินหนังไก่ย่าง อร่อยมาก ทุกคนวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดต ก็แค่ไปเข้ากรุงเทพมาแล้วก็เพิ่งกลับบ้านมาทำกับข้าวนู่นนี่นั่น ก็วันนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะคะสำหรับวีคนี้เนาะก็เดี๋ยวหยุดพัก 2 วันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอาทิตย์ถัดๆไปนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอันจะมี challenge ในการลดน้ำหนักเข้ามาให้ทุกคนดูด้วยนะ ก็มาดูกันว่า challenge ที่อันจะทำเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนแล้วมันจะทำให้น้ำหนักอันลดไหม ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอันขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันจะต้องมีคุยงานด้วยนะ ก็เลยแบบแวะมาทักทายกับทุกคนประมาณนี้ละกัน ก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่วันพฤหัสหน้า แล้วก็วันจันทร์เดี๋ยวจะลงคลิป 2 วันนะคะ ดูดีว่าจะทำได้ต่อเนื่องไหม แต่ว่าพยายามจะทำให้ได้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย